เดี๋ยวก่อนสิครับ
ตกลงคุณภาพใช่คุณสุภาหรือเปล่าคะนั่นเลยนะคะใช่ค่ะ ใครเป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกมาคะ
เพราะภาพข่าวนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้คุณนกต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
นั่นเลยค่ะ
เกิดขึ้นนะครับตกลงคุณจงใจแกล้งคุณสุภาหรือว่าคุณปล่อยคลิปออกมาเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองกันแน่ครับ
นั่นเลยค่ะใช่ค่ะ
พูดจาให้มันดีหน่อยนะ
งั้นก็ตอบคำถามมาสิครับ
อยากรู้มันน่าจะใครใคร
ใครคะใครคะ ใครคะใครคะ
ผมเอง
เรื่องจริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ ผมกับคุณแต่เรารักกันมาก
แล้วคุณคบกันตอนไหนอะคะ ไม่บอกอะไรเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
นี่คุณพูดจาให้มันดีหน่อยนะครับ
งั้นก็ตอบคำถามมาสิครับ
อยากรู้มากใช่ไหมครับว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร และผมจะแสดงความรับผิดชอบทุกอย่าง ด้วยการแต่งงานกับคุณมานี่คุณพูดจาให้มันดีหน่อยนะครับ
ขอโทษนะครับงั้นก็ตอบคำถามมาสิครับ
อยากรู้มากใช่ไหมครับว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร และผมจะแสดงความรับผิดชอบทุกอย่าง ด้วยการแต่งงานกับคุณมา
ขอโทษนะครับ
นายพูดแบบนั้นออกมาทำไม ทั้งที่นายไม่ได้รักฉันและนายก็ไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น
ตอนที่คุณอาจะเข้าห้องผ่าตัด ผมรับปากกับคุณอา
นายไม่ต้องมาดูแลฉัน ฉันโตแล้ว และฉันก็เป็นผู้หญิงที่เหลวแหลกในสายตาของทุกคนอยู่แล้วนี่ นายไม่ต้องมาปกป้องฉัน
ผมไม่ได้ปกป้องคุณ ผมค้ำให้คุณอา ตอนที่คุณอาที่บอบช้ำมากกว่าทุกคน ทางเดียวที่จะช่วยคุณอา อยากให้ทำให้คุณ
ปัญหาด้วยการแต่งงานกับฉัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้นายปฏิเสธฉัน แสดงท่าทางรังเกียจฉัน คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ในข้อนี้ แต่ฉันรู้ และฉันก็ทนไม่ได้ด้วย กับการที่เราแต่งงานกับนายโดยที่เราไม่ได้รักกัน นายเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าฉันทำให้นายเป็นทุกข์มากกว่าสุข แล้วนายจะทนอยู่กับความทุกข์ไปตลอดชีวิตได้ นายอาจจะฝืนใจทำได้ แต่ฉันทำไม่ได้ เราจะไม่แต่งงานกัน นี่เป็นชีวิตของฉัน ฉันจัดการกับมันเองได้ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งสอง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาววันนี้มาถ่ายทำในฉากอะไรแรงปรารถนาคะ
อ่า วันนี้มาถ่ายทำฉากที่คุณอาเข้าห้องพักเข้าห้อง ICU เข้าห้องผ่าตัดครับผมก็เป็นฉากที่ดราม่ามากซีเรียสมากนี่ก็ต้องร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ใช่
นี่ต้องเห็นบอกว่าต้องดราม่าตลอดเลย
อยู่โรงพยาบาลนี่คือเตรียมใจมากเลยค่ะ คือทุกฉากลงมาคือดอกจันไว้เลยค่ะ ว่านี่ crying scene crying scene อย่างเงี้ย <laughs> ร้องไห้ด้วยใช่
ตาแดงตาแดงตลอด
แต่เหมือนบอกว่าเป็นแบบดราม่าแต่ว่ามีแอบหลุดนิดนึงในฉาก
ใช่ ไม่มี
<laughs> ก็มีหลุดๆบ้างอะไรเงี้ยฮะก็ขำๆดีก็เหมือนกับว่า ก็อย่างน้อยก็อย่าเครียดเวลาซ้อมเวลาอะไรก็ขำๆได้ก็โอเคครับผมแต่เวลาถ่ายจริงๆก็ต้องเอาจริงบ้างครับผม
แล้วยัง เราได้ปะ
ได้
ได้
เหมือนในเรื่องเนี่ยแบบคิมก็แบบชอบณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องแบบ
อืม
ไม่ทำเป็นไม่ให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือรักกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วมีอะไรลึกซึ้งแบบข้างในลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยแสดงออก
ใช่ อืมรู้สึกดีต่อกัน อืม
แต่ยิ่งเขาปฏิเสธไม่แต่งงานกับเราเราด้วยความที่เราเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบเอาใจตัวเองยิ่งแบบ จี๊ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นขี้วีนในบทนี้รับเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่าเอาแต่ใจหน่อยเป็นลูกคนสุดท้องอะไรเงี้ยเราต้องรับภาระจากสิ่งที่เขาต้องการด้วยอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับขำๆดีเหมือนกับ สาวไฮโซกับหนุ่มแบบว่าหนุ่มเป็นแบบลูกจ้างอะไรเงี้ย
อืมต่ำนะ
ต่ำต่ำ
คือแบบว่าในฉากเนี้ยถ่ายทำละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยความที่มันเป็นดราม่าครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพัฒนาขึ้นด้วยมันเป็นเรื่องที่3เรื่องที่4ของแต่ละคนด้วยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยากด้วยดังนั้นก็ต้องแบบป้าแจ๋วหรือว่าทุกคนก็ต้องใส่รายละเอียดให้มันมากขึ้นครับผม
อันนี้มาสลับคู่กันจริงๆนะเดชน์ยาย่าคิมกับหมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคู่นี้ลงตัวกันยังไงบ้างคะ
อืม สุดๆเลย
ก็โอเคนะเพราะเราก็เคยร่วมงานกันในสีหัวใจแต่ตอนนั้นเล่นเป็นพี่น้องกัน่ใช่
ใช
อันนี้ก็มาเป็นคู่พระคู่นางกัน
ใช่ก็ดีครับดีใจครับดีใจก็จริงๆก็ไม่มีอะไรครับจริงๆสนุกดีครับเล่นกับน้องครับผม
คิมนะคะ
ใช่ ก็จิก็อึ้งเหมือนกันเพราะพี่ณเดชน์เขาก็เก่งเก่งมากๆแบบ <laughs> ไม่ใช่ก็เก่งขึ้นก็มีความพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเนี้ย
เออขอบคุณครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างแล้วคะแฟนๆถามถึง
ค่ะ 30 ปะ
ประมาณนี้ครับ 30%ยังไม่ได้เท่าไหร่เลยครับ
30%ค่ะ
ส่วนมากนี่คือนอกจากดราม่าเราจะมีกุ๊กกิ๊กอะไรกันบ้างคะ
ก็มีแทรกๆกันไปมีแทรกๆกันไปคือครับคือแบบว่าบางฉากที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
เขาวิงเวียงวินวีนเงี้ยเขาจะมีความน่ารักในตัวของเขาเป็น character ด้วยแล้วก็มันก็จะมีความแบบรู้สึกดีต่อกันแบบเบาๆอะไรเงี้ยค่อยๆแบบมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่จริงๆเราเหวี่ยงวีนเพื่อให้เขาแบบว่ามาเอาใจหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆแล้ว
อืม
อ่ะให้ฝากถึงแฟนๆนิดนึงฝากติดตามละคร
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแรงปรารถนาครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะยังไม่ออน
อืม ไม่เอาไม่เอา
ล้อเล่นครับผมอีกไม่นานครับผมไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
โอเคค่ะก็ฝากละครเรื่องแรงปรารถนาด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายในเครื่องหนูเดี๋ยวหนูส่งไลน์ให้